ชอบดีไซน์ชอบความดุดันของตัวรถด้วยครับผมเพราะว่าปกติก็ใช้อีซูซุอยู่แล้วด้วยครับผมซื้อกับเซลล์คนเดิมด้วยก็บริการดีจองเรียบร้อยแล้วครับ อาร์ เอส สามพัน ครับเอ่อดีใจครับวันนี้จองรถได้ทั้งทองและได้ทั้งที่พักเลยครับดีจริงๆครับ
ห้องโดยสารหรูหรากว้างขวางนั่งสบายแล้วก็เวลาขับเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยกระด้างเท่าไหร่เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ที่สามารถไปได้ทั้งครอบครัว หรือถ้าเกิดเรามีของเยอะเราก็สามารถที่จะพับเบาะพับห้องโดยสาร บรรทุกสัมภาระไปได้
ที่บ้านใช้หลายคนแล้วก็มองว่ามันเป็นแบรนด์ตลาด เวลาที่เรา maintenance หรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะดูแลง่าย รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นความโชคดีอะค่ะ ออกรถใหม่แล้วก็ได้ทองใหม่เหมือนโชคดีอะเนาะ
อย่างแรกเลยเรื่องของพวงมาลัยเบาครับ จับแล้วกระชับสบายขึ้น ให้ความรู้สึกดีฮะ มองว่าในเรื่องของการจะจอดเข้าช่องด้านหน้า ถ้าเกิดกลัวชนก็ไม่ต้องกลัวมีกล้องให้เราเห็นด้วย ดีครับดีมากฮะเป็นระบบที่ดีครับ ใช้ในครอบครัวนะฮะมันมีประโยชน์ในเรื่องของขับทางไกลขับสบายครับ